เขารู้สึกผิด และเคยคิดเสียใจบ้างไหม กับสิ่งที่ทำให้เราเสียใจ กับสิ่งที่ทำกับเราไว้ และตอนนี้ความรักของเขาเป็นยังไงบ้าง คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน ไปดูกันค่ะ ว่าเขาคนนั้นคนที่เคยทำให้คุณเสียใจ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง และเขาเคยเสียใจและเคยรู้สึกผิดบ้างไหม Justice Two of Pentacles The Shadow Side Six of Swords Queen of Pentacles กรรม The Star The Fool กฎแห่งกรรม ยุติธรรมเสมอ Justice คือไพ่ของความยุติธรรม นี่คือกฎแห่งกรรม ใครที่เคยได้ทำสิ่งใดไว้ เขาย่อมจะได้รับสิ่งนั้น ในความหมายของไพ่ Justice หมายถึงกฎระเบียบความยุติธรรม ตอนนี้เขาได้คิดและรู้แล้ว ว่าสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณนั้น เต็มไปด้วยความไม่ยุติธรรม เขาไม่ยุติธรรมกับคุณเลย เขาทำร้ายจิตใจคุณ เขารู้สึกเศร้าใจและเสียใจมากๆ The Shadow นี่คือไพ่ Dark Side หรือด้านอีกด้านหนึ่งมุมมืดของเรื่องของความรัก ตอนนี้เขากำลังเจ็บปวด และได้รับผลจากการกระทำของเขา เขากลัวและหวาดระแวง ว่าเขาจะถูกนอกใจ หรือเขากำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ กรรม นี่คือไพ่ Judgment นั่นเอง ในไพ่สำรับนี้แล้ว ไพ่ Judgment ได้ตั้งชื่อว่ากรรม นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับเขา ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น เขาคิดได้แล้ว เขารู้สึกแล้วกับสิ่งที่เกิดขึ้น ความเจ็บปวดที่เขาได้ทำกับคุณ การหายจากไปเงียบจากไปเฉยๆ ไม่อธิบายเหตุผล หรือการที่เขาพยายามที่จะดึงสองความสัมพันธ์ หรือมีความรักสองความสองความรักไปในเวลาเดียวกัน ทำให้คุณเจ็บปวดและเสียใจ การที่เขาหันไปมีคนใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ และทิ้งคุณไว้กับความเศร้าโศกเสียใจ ความทรมาน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น และเขากำลังได้รับสิ่งนี้ ความยุติธรรมได้เกิดขึ้นแล้ว กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ คุณกลับมารักและเห็นคุณค่าของตัวเองได้อย่างดี Queen of Pentacles หมายเป็นไพ่ที่หมายถึงการที่คุณกลับมารักและดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดี The Star เป็นไปตามคำอ้อนวอนอธิษฐานและร้องขอของคุณ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเช่นกัน หากคุณคาดหวังความรักที่จะเกิดขึ้น ความรักที่ดีกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ตามคำอธิษฐานและอ้อนวอนของคุณ ขอให้คุณจงเชื่อมั่นว่ากฎแห่งกรรม ยุติธรรมเสมอ ไม่ว่าใครก็ตามที่เคยทำอะไรกับคุณไว้ ตอนนี้เขากำลังได้รับผลกรรมนั้น ความรักของเขาก็กำลังไม่ต่างกับความรัก ความเจ็บปวดที่เขาได้เคยทำไว้กับคุณ เชื่อมั่นในพลังงานความรัก อ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ